สวัสดีครับ เราจะนำมาทำการปริ้นปพห้าในไฟล์เดียวนะครับ เอาทุกๆหน้ามารวมกันเป็นไฟล์เดียวนะครับ ไปที่งานวัดผลครับ วิชาที่เราสอนอยู่นะครับ ก็ปรากฏขึ้นมานะครับ เราเลือกวิชาที่เราต้องการอยากจะปริ้นปพห้าเฉพาะเป็นวิชาของฉันนะครับ สมมุติว่าผมเลือกเป็นปสองทับหนึ่งไอ้สองทับสองทับสองนะครับ พอเลือกเสร็จแล้วนะครับ เมนูด้านบนนะครับ ก็จะเป็นในส่วนที่เราต้องการเลือกนะดูข้อมูลนะครับ หน้าต่างๆ ตั้งแต่หน้าปก เวลาเรียน คะแนน คิดวิเคราะห์ คุณลักษณะ สมรรถนะ แล้วก็การแบ่งช่องคะแนนตามตัวชี้วัดนะครับ ให้ไปที่คำว่าปกนะครับ กลับมาที่ปก ก็จะปรากฏข้อมูลนะครับ ผลสัมฤทธิ์นะครับ การอ่านเขียนคิดวิเคราะห์ คุณลักษณะ แล้วก็สมรรถนะ แล้วก็มีรายชื่อครูผู้สอนนะครับ เข้ามาปรากฏให้เราเห็นนะครับ ผมจะทำการปริ้นด้านล่างนะครับ ที่คำว่าปริ้นรวมรายรวมทั้งหมดนะครับ รวมทั้งหมด พอคลิกมาแล้วนะครับ จะปรากฏข้อมูลทั้งหมดอีกรอบหนึ่งนะครับ เพื่อสำหรับในการตรวจสอบนะครับว่ามีข้อมูลครบถ้วนหรือไม่นะครับ ไล่ตั้งแต่หน้าปกจนถึงหน้าสุดท้าย ในส่วนของหน้าสุดท้ายมันจะมีตัวอย่างไฟล์ เราควรน่าจะเซฟเป็นปีการศึกษา ตามด้วยภาคเรียนนะครับ ตามด้วยชั้นนะแล้วก็ห้อง รหัสของวิชา แล้วก็ชื่อวิชาจำนวนชั่วโมงจำนวนหน่วยกิต แล้วก็ครูผู้สอน อันนี้ก็จะเป็นสมสมมตินะครับ สมมุติผมจะทำการลากคลุมนะครับ ชื่อนะครับตัวอย่าง แล้วคลิกขวาคัดลอกครับ แล้วก็คลิกที่มุมนะครับ ด้านขวามือล่างนะครับ เพื่อให้มันย้อนกลับมาด้านบนนะครับ มาที่คำว่าพิมพ์นะครับ ระบบก็จะทำการปรากฏการปริ้นออกมา โดยที่เราจะทำเลือกปลายทางเครื่องปริ้นในรูปแบบที่เราต้องการ สมมุติว่าเราเป็น Epson นะครับ เครื่องปริ้นก็จะปรากฏ Epson เข้ามา แล้วก็จะมีขอบนะชิดขอบเกินไปนะ ชิดขอบมุมเกินไปนะ มันจะเป็น default นะครับ default ค่าเริ่มต้นของมันนะครับ ตั้งแต่หน้าที่หนึ่งจนถึงหน้าสุดท้ายนะครับ เราก็ปรับเปลี่ยนนะครับ ปรับเปลี่ยนไปตั้งค่าเพิ่มเติมนะครับ ก็ปรับเส้นขอบนะครับ เป็นคำว่ากำหนดเอง แล้วก็ปรับระยะเส้นขอบนะครับ เมื่อเราปรับระยะเส้นขอบมันจะปรับตั้งแต่หน้าที่หนึ่งนะครับ ก็ไล่ลงไปเรื่อยหน้าที่สอง หน้าที่สาม เส้นขอบด้านซ้ายด้านขวา นะครับ แล้วก็ด้านบน นะครับ ปรับลงมาอีกก็ได้นะครับ ขึ้นอยู่กับจำนวนนักเรียนนะครับ ในหน้าที่ สอง หน้าที่ สาม นะครับ ถ้ายังอยู่ในเกณฑ์อยู่นะครับ เราก็สามารถปริ้นได้นะครับ สั่งปริ้นได้เลยนะครับ ตรงนี้ ในกรณีที่เราต้องการอยากรวมไฟล์เป็น พี ดี เอฟ นะครับ ผมแนะนำนะครับ ก็เป็น พี ดี เอฟ ที่อยู่ในเครื่องอยู่แล้ว บันทึกเป็น พี ดี เอฟ นะครับ ระบบมันก็จะขึ้นมานะข้อมูลปรากฏทั้งหมดเลย ตั้งแต่หน้าหนึ่งจนถึงหน้าสุดท้าย แล้วก็คลิกคำว่า print หรือว่าการบันทึก แล้วก็คลิกขวาครับ วางลงไป นั่นก็คือ อรหัสที่เรา คัดลอกด้านล่างสุดของ หน้าที่ปรากฏขึ้นมา แล้วทำการบันทึกนะครับ ลงไปในเครื่องคอมพิวเตอร์ นะครับ ก็จะเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ นั่นเอง สามารถที่จะจัดเก็บส่งไฟล์นะครับไว้โดยเป็นไฟล์สำ สำเนานะครับ หรือว่าสำรองของข้อมูล ไว้ในกรณีฉุกเฉิน หรือว่าในกรณีที่ไม่มีการปรับเปลี่ยนแก้ไขทำรายงานเป็นปกติครับ ขอบคุณครับ